ในยามวิกฤตกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ พาไปดูภาพความประทับใจที่จังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด แต่พี่น้องทหารและจิตอาสาไม่ทิ้งประชาชนครับ ล่าสุดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 22 ลงพื้นที่จัดกิจกรรมพิเศษดนตรีสร้างสุข เพื่อเข้าไปโอบกอดและบำรุงขวัญพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพจากพื้นที่การปะทะครับ ดูจากภาพงานนี้บอกเลยว่าครบรสและอบอุ่นหัวใจมากนะครับ อย่างแรกเลยคือความสนุก มีวงดนตรีพร้อมคาราโอเกะให้ชาวบ้านได้จับไมค์ร้องเพลง ผ่อนคลายความเครียด สร้างรอยยิ้มกันทั่วหน้า ด้านสุขภาพก็มีชุดแพทย์เดินเท้าเข้าไปตรวจดูอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น พร้อมกับช่างตัดผมจิตอาสาที่มาให้บริการถึงที่ พี่ๆทหารจิตอาสาก็เดินดูแลกันทั่วงานครับ แจกขนมของรางวัลให้ผู้มาร่วมงานอย่างใกล้ชิด และไฮไลท์สำคัญคือการที่ทุกคนได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย เพื่อส่งพลังใจกลับไปให้ทหารกล้า ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าด้วยครับ งานดีๆ แบบนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระครูสุภัทรปุณธารา เจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลนาเจริญ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนครับ ท้ายที่สุดนี้เราขอร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ